ความหมายของการปั้น การปั้นหมายถึงการนำเอาวัตถุที่มีเนื้ออ่อน เช่น ขี้ผึ้ง ดินเหนียว ดินน้ำมัน ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้และผ่านกระบวนการในการเพิ่มวัตถุให้เกิดเป็นรูปทรงตามที่ต้องการ โดยใช้มือหรืออุปกรณ์ต่างๆ มาช่วยในงานปั้น นอกจากนี้งานปั้นยังเป็นงานศิลปะที่สามารถสัมผัสกับส่วนตื้นลึกหนาบางได้ตามความเป็นจริง เพื่อนๆคงจะสงสัยกันสินะว่า การปั้นเกี่ยวข้องอะไรกับกฎหมาย กฎหมายจะเข้าไปควบคุมในการดำรงชีวิตของมนุษย์ จะต้องทำตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ และการทำเครื่องปั้นดินเผาก็เช่นเดียวกัน เช่น เรื่องของลิขสิทธิ์ในการทำเครื่องปั้น หรือการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้น และวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรม ว่าจะมีกระบวนการอย่างไร มีโรงงานจำพวกอะไรบ้าง และมีโทษทางกฎหมายอย่างไร การจัดตั้งโรงงาน โรงงานคือ อาคาร สถานที่ หรือยานพาหนะ และใช้เครื่องจักรตั้งแต่ 5 แรงม้า หรือตั้งแต่คน 7 คนขึ้นไป เพื่อผลิต ประกอบ บรรจุ ซ่อมบำรุง ทดสอบ ปรับปรุง แปรสภาพ ลำเลียง เก็บรักษา หรือทำลาย ตามประเภทหรือชนิดกิจการที่กำหนดในกฎกระทรวง โรงงานแบ่งออกเป็น 3 จำพวก โรงงานจำพวกที่ 1 เป็นโรงงานที่ใช้เครื่องจักรไม่เกิน 20 แรงม้า ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องขอใบอนุญาต ห้ามตั้งโรงงานในบางพื้นที่ ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง โรงงานจำพวกที่ 2 เป็นโรงงานที่ใช้เครื่องจักรเกิน 20 แรงม้า แต่ไม่เกิน 50 แรงม้า ไม่ต้องขอใบอนุญาต แต่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ ห้ามตั้งโรงงานในบางพื้นที่ ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง และเสียค่าธรรมเนียมรายปี โรงงานจำพวกที่ 3 เป็นโรงงานที่ใช้เครื่องจักรเกิน 50 แรงม้า อาจก่อให้เกิดมลพิษหรือเหตุเดือดร้อนได้ ต้องขอใบอนุญาตก่อน เมื่อได้รับใบอนุญาตแล้วจึงต้องจัดตั้งโรงงานได้ ก่อนดำเนินการต้องแจ้งผู้ประกอบการก่อน ห้ามตั้งโรงงานในบางแห่ง ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวง เสียค่าธรรมเนียมรายปี และเสียค่าใบอนุญาตประกอบกิจการ หมายเหตุ โรงงานจำพวกที่ 1 2 และ 3 ห้ามตั้งโรงงานในบริเวณบ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัย อาคารชุดพักอาศัย และบ้านแถวเพื่อการพักอาศัย โรงงานจำพวกที่ 1 และ 2 ห้ามตั้งโรงงานภายในระยะ 50 เมตร จากเขตติดต่อโรงเรียน โรงพยาบาล หรือโบราณสถานเป็นต้น และต้องตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม มีบริเวณเพียงพอที่จะประกอบกิจการตามประเภทหรือชนิด โทษทางกฎหมายมีดังนี้ กรณีโรงงานจำพวกที่ 2 หากผู้ประกอบกิจการโรงงานดำเนินกิจการโดยไม่ได้แจ้งเจ้าพนักงานให้ทราบตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีโรงงานจำพวกที่ 3 หากผู้ใดประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับใบอนุญาต หรือจัดตั้งโรงงานโดยไม่ได้รับใบอนุญาต ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ